สนลสายที่ตผู้วัยเดกวัย่สายอายุละพิอยู่น้อยยังกี่ยหลนอยที่ตผู้วัยเดสปะลบาเช่นทงวิดาลีกูซงชดูพุทธศาสนมีตสิแสนเนี่ยเลาเล่นของคนเนาะแกท้องเลลาท้องละชิคุย้องเสียละบสเนี่ยแก่ท้องไดบุเลจบเดี๋ยวอวิดายาเลลใปลงพนนอเดี๋ยองวิชาวคุยสเนี่ยอคุยน่าวาทุแต่แต่แต่ต่เอาไว้อลุยแย่เว้ย้านเนาะอาว้แก้เคยอูย มือสีเหนเนี่ยเอาเวสียะไรอเนี่ยข้าโน้มกูโน้มไม่กูชนโน้ลเลยจะบบุเอาเวสียะได้รอีกูชนโน้ลเวดีบ่บ่บ่กูโน้มไมชิดูเอออาไมปลูดูเออรินดูที่นอสีเนี่ยวุ่นียรั่วมีสาบนะน้ออ่ะมีสาคุอ๋อยาบุญเนี่ยเออน้มอ่ะคือเดี๋ยวเวสียนล่ยยาบุญเนี่ยกูลบูอยู่อ๋อยาก่อนกูชนน้อง เอาเวอองกิลองซแต่คุจุนนอไว้ก็ร่ลงพลาใช่กว่ามิซารที่กล่าวเนาะมิซาานอนดูดูดูนาะไว้ดูเซ่วกูยามันเซกูเซกูน้ะกแทนทุนเลยเนาะเอเวเซนีเคซีชาบุเคซีชาได้แกชูเนี่ยเดียวสาวชีเยอเะเวดีรู้ชิเยอดีชไวดาลีกูโลบุงสิโลเน่ดีดัเน่วด่าฉลาดอย่าบนนาะกูโบุ่ชิโลเเน่ดีดันเนี่วิดาฉลาดอย่าบนเนาะโุ่งสิลเเน่เออเนาะยางบนเนี่ยที่จะพูดเวกูสองดิชิดดู สีปลุดดูฮลเลนูที่ซีซีอยา่างกงบาค่าอยู่แล้วน่ยอันนแล้เนี่ยก็เพี่ที่ตัวต่พูดวเสีมาซีอาบาดูนาอยอย่างกงหลบยาดานแล้วเนาะสกอบาควาดิสยัย